พรรคการเมืองหนึ่งที่หาเสียงแล้วก็ได้คะแนนเลือกอันดับหนึ่งคือพรรคก้าวไกลบอกว่าถ้าได้เข้าไปจะไปแก้ไขมาตรา 112ในมุมมองของอาจารย์เจต
ครับ
อย่างนี้พรรคนี้จะได้เป็นพรรครัฐบาลหรอคะ
ครับ <laughs> ผมเรียนอย่างนี้ครับอาจารย์ คือทั้งให้ความเป็นธรรมกับพรรคและให้ความเป็นธรรมกับบรรดาผู้สนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งประมาณ14ล้านเสียงที่เลือกเข้ามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือผมคิดว่าไม่ใช่ทั้ง14ล้านเสียงหรอก ที่คิดอยากจะให้พรรคนี้มาแก้มาตรา112
แต่อาจจะเห็นดีในข้ออื่น
อาจจะเห็นดีในข้ออื่นและผมไม่เชื่อหรอกครับว่าคนที่เลือกพรรคก้าวไกลพูดชื่อพรรคเลยนะครับ จะคิดแบบนี้กันทั้ง14ล้านคน ผมว่าอาจจะมีบ้างอันนี้ไม่ปฏิเสธผมคิดว่าผู้สนับสนุนทั้งหลายก็ตกอกตกใจอยู่พอสมควร
ค่ะ
ว่าคิดว่าการแก้ไขมาตรา112ประมวลกฎหมายอาญาในเรื่องดูหมิ่นหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ องค์รัชทายาทพระราชินีหรือว่าผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
และอาจจะเป็นส่วนไม่มากผมคิดว่าท่านก็ตกอกตกใจ
ค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นส่วนที่เป็นส่วนหลักเลยแต่จำนวนหนึ่งเนี่ยอาจจะคิดลุกลามไปไกลกว่านั้นอาจารย์เพราะว่าในสังคมเท่าที่เราฟังมาเนี่ยจำนวนหนึ่งคิดว่าแก้มาตรา112นี่น้อยไปนะครับ จำนวนหนึ่งไปไกลถึงขนาดว่าจำกัดพระราชอำนาจแบบจำกัดมากๆเลย จำนวนหนึ่งคิดไปถึงขนาดล้มล้าง
ค่ะ
นะครับคือไม่ใช่แค่นั้น หลายคนเนี่ยลุกขึ้นมาพูดเลยว่า ตกลงแล้วมีไว้เพื่ออะไร ในมวลรวมทั้งหมดนี้เนี่ยนะถ้าเกิดพรรคก้าวไกลถ้าสมมุติว่าย่อหย่อนลง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเพื่อ มองออกไปจากตัว
ค่ะ
และคิดว่าคนมาใช้สิทธิ์ทั้งหมด42ประมาณ42ล้านคน
ค่ะ
ใช่คนเลือกท่านประมาณ14ล้านแต่คนไม่เลือกใน27 28ล้าน
อืม
คนที่ไม่เลือก27 28ล้านกับคนที่เลือก14ล้านสมมุติเอาเลยว่าคนเลือก14ล้านเนี่ยคือคนที่คิดจะแก้112หมดเลย สมมุตินะครับ
เสียงข้างมากก็ไม่ได้ทำ
ถูกต้องอีก28ล้านซึ่งเป็น2เท่า ของ14ล้านนั้นเป็นคนที่ไม่เอาแบบนี้ แล้วอย่าไปเหมารวมว่าคนที่เลือกเพื่อไทย10กว่าล้าน11ล้านเนี่ยเขาเป็นพวกคิดแบบเดียวกันกับ คนที่เลือกก้าวไกลไม่ใช่
อืม
ถ้าเขาคิดแบบเดียวกันเขาเลือกก้าวไกลไปแล้ว
ค่ะ
เขาไม่ได้คิดแบบเดียวกันและต่อให้พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะรวมกับพรรคก้าวไกลเพื่อจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่ได้แปลว่าคะแนนเสียงที่พี่น้องประชาชนผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้กับพรรคเพื่อไทยจะกลายเป็นคะแนนเสียงของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้แปลว่าคนที่คิดตามแบบของพรรคเพื่อไทยจะไปเหมือนกับพรรคก้าวไกลเพราะเราก็ต้องคิดแบบนี้เมื่อคิดเผื่อแบบนี้ถ้าพรรคก้าวไกลคิดว่ายังอยู่ในประเทศเดียวกัน ยังจะเป็นรัฐบาลของบ้านนี้เมืองนี้ยังจะเป็นรัฐบาลของคนทุกคน มันก็ควรจะถอยลงในเรื่องที่คนจำนวนมากนี่เรานับแค่ 42 ล้านคน
อันนี้เราพูดกันแค่นี้เราเข้าใจค่ะ
เรานับแค่42ล้านคนนะครับอาจารย์ที่ได้ไปใช้สิทธิ์นะ แต่คนในประเทศไทยเรามี60กว่าล้านคนนั่นแปลว่าถ้าเราตั้ง60ล้านลบ42ล้านมันเหลืออีก20ล้าน
แสดงว่าอาจารย์เจตกำลังจะบอกว่าถ้ายังอยากจะเดินไปด้วยกันต่อในวันข้างหน้าอย่างคนที่ช่วยกันดูแลบ้านเมืองให้เจริญ
ครับ ครับ
ควรถอยข้อการแก้ไขมาตรา112ถูกต้องไหมคะ
ครับคือผมคิดว่า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นประการสำคัญ
ค่ะ
นะครับในฐานะพรรคการเมืองแต่สิ่งที่อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเป็นขื่อคา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาอาจจะไปคิดเอาเองว่า14ล้านเสียงคือเสียงที่ต้องการสิ่งนี้ทั้งหมด
อืม
ซึ่งผมว่าไม่ใช่